สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยเราอยากขอนำเสนอตัวแท่นใส DAINICHI ขนาด 12 นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยจากประสบการณ์เกือบ 3-40 ปีนะครับที่เขาผลิตมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่เคยทำให้คนเขาผิดหวังเลยนะครับสำหรับแท่นใส DAINICHI ขนาด 12 นิ้วนะฮะหน้ากว้างเราใส่ได้อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับความหนาของตัวไม้เนี่ยใส่ได้อยู่ที่ขนาด 7 นิ้วนะครับผมมอเตอร์ที่เราจะให้เนี่ยก็คือ 3 แรงไฟ 2 สายหรือ 3 สายเราก็เลือกได้นะครับหรือเราจะใส่เครื่องยนต์ก็ใส่ได้ขนาด 9 แรงม้านะฮะมาด้วยพวงมาลัยที่ใหญ่นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสบายมากเลยนะครับไม่สะดุดแล้วก็ส่วนตัวเพลาใบมีดนะครับตัวนี้นะฮะเราจะใส่ใบมีด3ใบชุดนะครับผมน้ำหนักเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ได้หนักมากนะครับประมาณ125 กิโลเราเอาเข้าป่าหรือเข้าอะไรอย่างนี้ก็สบายมากส่วนตัวแท่นใสตัวนี้นะครับเราไม่ต้องกังวลถึงเรื่องอะไหล่เลยอะไหล่เรามีให้ครบทุกชิ้นสามารถสแปร์ได้หมดทุกอย่างเพราะเครื่องนี้ทำในประเทศไทยบ้านเราเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองมาใส่ไม้จริงๆกันดูเลยนะครับว่ามันจะโอเคขนาดไหน ใส่ออกมาก็ดูใช้ได้เลยนะพี่ไม่มีเสี้ยนไม่มีขี้เนาะงั้นก็ผมขอฝากแท่นใสDAINICHIตัวนี้ไปด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ